ขายอะไรพ่อหนุ่ม
ขายแมวกัน ขายมันแก้ว
ถูกแล้วพ่อหนุ่ม
มันแก้วหวานๆจ้ะยาย
มีผลไม้ที่เล่นตลกได้ไหม
ยายเอาจริงไหมยาย
จัดมาเลยพ่อหนุ่มถ้ามี
มาแล้วยายผลไม้ที่เล่นตลกได้ มันคือช่า
ฮ่า ตลกยังไงพ่อหนุ่ม
น้อยหนาภาพยนตร์น้อยหนาหนัง
น้อยหน่าภาพยนตร์น้อยหน่าหนัง